สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีเมถุน เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ การคิดดี ทำดี ปฏิบัติดี ย่อมได้รับผลแห่งความดี แต่การได้นั้นแตกต่างกันออกไป บางคนรอเพียงชั่วขณะ แต่บางคนรอแล้วรอเล่าก็ยากแท้เหลือเกิน มันเหมือนมีอะไรมาบดบัง แต่จงเชื่อมั่น จงศรัทธาในความดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ปล่อยให้คนดีต้องตกอยู่ในห้วงทุกข์เสมอไปหรือนานเกินไป เชื่อมั่นนะคะ มหาเดวีเข้าใจบางทีการรอคอยที่เนิ่นนาน มันเกิดความท้อ ความวิตก ความกังวลใจ แต่ยังไงก็ตาม คำหนึ่งที่ใช้ได้ให้อดทน แล้วเชื่อมั่นก้าวต่อไป มหาเดวีเป็นพลังใจให้กับทุกคนค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีเมถุนค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศ จะประสบความสำเร็จ หากใครอยากมีคู่เป็นคนต่างชาติ มีเกณฑ์ดีๆที่จะได้พบเจอกับคนต่างชาติ ต่างภาษาค่ะ ชีพจรลงเท้า อยู่ไม่ติดที่ มีเกณฑ์การเดินทางไกล ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัด หรือต่างประเทศก็เป็นไปได้ค่ะ ชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ติดที่ค่ะ ระมัดระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียง การทะเลาะวิวาท บางครั้งเราไม่ได้ดึงดันเอาเรื่องกับเขา เขามาดึงดันเอาเรื่องกับเรา เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังคำพูดค่ะ คำพูดอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวของคุณเองค่ะ สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังไม่เป็นดังใจ คิดไว้แปลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจ ช่วงนี้ทุกอย่างเกินความคาดหมายระมัดระวังความผิดหวังค่ะ คนสูงขาวจะทำให้คุณทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ บุคคลนี้จะได้เป็นได้ทั้งหญิงหรือชายค่ะ เป็นไปได้ทั้งหมด ระมัดระวังอย่าวิตกกังวลใจ คุณอาจจะเคยรู้จักเขามานานแล้ว หรือเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว หรือเพิ่งรู้จักก็เป็นไปได้ค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล จะได้พบเจอกับคนที่อยู่ทางไกลค่ะ คำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ คำพูดนี้อาจจะด้วยความเป็นห่วงเป็นใย แต่คนที่ฟังอาจจะรู้สึกเป็นทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวล ระมัดระวังสิ่งนี้ด้วยค่ะ สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังก็ยังคงไกลเกินไปที่จะเป็นไปได้ แม้กระทั่งความรัก ระมัดระวังความห่างเหินเกิดขึ้น ความห่างไกล การพลัดพราก การพลัดพรากนี้อาจจะเป็นในชั่วขณะไม่ได้เป็นตลอดไปก็ได้นะคะ อย่าวิตกกังวลใจค่ะคนโสดระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่มีเจ้าของแล้วค่ะ ความเหงาความเดียวดายอาจจะทำให้คุณ เอ่อมีความรู้สึกในชั่วขณะที่ทำให้คุณก้าวพลาดไปเพราะฉะนั้นคิดให้ดีๆก่อนตัดสินใจค่ะ จะได้ร่วมงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานกินเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานแสดงความยินดีงานแต่งงานบวชงานวันเกิดก็เป็นไปได้ค่ะโชคจากคนผิวสองสีจะเข้ามาให้คุณได้ชุ่มฉ่ำหัวใจมีโชคจากคนผิวสองสีจะได้เงินจากคนผิวสองสีค่ะวันเวลาจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคแม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลกงล้อแห่งความสุขจะพัดพาให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ไปพบเจอกับสิ่งที่ดีๆค่ะแต่ก็อย่างนั้นนะคะคนเราก็ไม่ได้ว่ามีความสุขเสมอไประมัดระวังความผิดหวังล่มสลายความผิดหวังเกิดขึ้นหากไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังแต่หากไม่มีความหวังก็ไม่มีพลังที่จะก้าวต่อไปเพราะฉะนั้นให้อยู่ในความพอดีและก็ระมัดระวังความผิดหวังค่ะอุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลคุณก็จะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะมีเกณฑ์การเดินทางไกลการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายอาจจะเป็นการเดินทางไกลต่างประเทศหรือการเปลี่ยนแปลงในหน้าหน้าที่การงานก็เป็นไปได้ค่ะ ระมัดระวังสิ่งชั่วร้ายมารร้ายของไม่ดีสิ่งไม่ดีความผิดความชั่วหรือคนไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับตัวเราค่ะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันคือบ่วงชะตากรรมที่คุณต้องพบเจอบางครั้งมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้พยายามแล้วแต่มันก็ยังคงต้องไปอยู่จุดนั้นเพราะฉะนั้นมันสมาธิแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรค่ะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้อย่างน้อยในที่มืดมิดก็ยังมีแสงแห่งดวงดาวแสงแห่งความหวังที่ส่องสว่างให้คุณให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคให้เห็นทางแล้วไปสู่จุดหมายที่คุณปรารถนาได้ค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีเมถุนประจำเดือนกันยายนเกณฑ์ของความรักคนโสดระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของคนมีคู่ระวังความห่างเหินเหินห่างเกิดขึ้นปัญหาอุปสรรคกับรักสามเศร้าเกิดขึ้นค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานมีอุปสรรคมีปัญหาแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินโชคจะมาจากคนผิวสองสีเงินจะมีเข้ามาไม่ขาดมือแต่ก็จะมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไปเกณฑ์การเดินทางการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายจะไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นแต่สุขภาพระมัดระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยด้วยค่ะ